ละเมื่อกะเพียงดอกสำนันเดือนกะควาว่าเป็นเดือนปีกะคงเป็นปี โลดผ่านไปตามกะเยิมประโยชน์หยังบ่มี โยน เมื่อคำวอนเป็นไฟหอน คำอุทธรแถลงการตึกสารฟ้อง เป็นโทษใหญ่ แม่ใหญ่เอ้ยที่ละวาดซ้ำบ่มีน้องหัวใจเกิดเป็นโลกกำพร้ามารดาไม่อังละกรรม เจริญพรพี่น้องท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลายที่กำลังสดับรับชมรับฟังทางรายการ วาทะธรรมพาสัญจรจากช่องเพจ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ทางวาทะธรรมเสียงทองมื้อนี้อาตมาเดินทางไป งานเทศอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ เดินทางมื้อนี้ยามมื้อแลงมื้ออื่นวันที่ยี่สิบแปดเทศแต่เช้าอยู่ที่บ้านหนองไผ่ใหญ่ ตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ช่วงบ่ายก็มีงานเทศอยู่ที่ทางอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ของวันที่ยี่สิบแปดก็คือมื้ออื่นมีสองงานก็เลยเดินทางมาก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เทศกาลปีใหม่ ช่วงปีใหม่รถมันก็หลายพอสมควรเนาะเพราะว่า ก็ต้องระมัดระวังเซฟเจ้าของนำในการเดินทางก็ต้องไปพักผ่อน อยู่ทางบ้านเจ้าภาพพร้อม อนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมญาติธรรมผู้ที่ โทรเข้ามา หลายๆสถานที่หลายๆหม่องหลายๆบ่อนเข้ามาสอบถาม คิวงานนิมนต์ว่างบ่น้อว่าซั่น ผู้ข้าสิเฮ็ดงานบุญอันนั้นอันนี้มื้อนี้ก็ สี่เจ้าภาพผู้ใดที่เพิ่นโทรมาว่าจากอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้เพิ่นก็จองไว้ปีหน้า หลายๆบ้านหลายๆสถานที่ก็อนุโมทนาเด้อ ตอนนี้กำลังสัญจรเดินทางมา ออกเมืองขอนแก่นแล้วล่ะพี่น้องวิทย์บ้านไผ่ กำลัง สิออกโนนศิลามุ่งเข้าสู่เมืองพ้น เอ่อเมืองพ้นขอนแก่นก็จะแล่นลงไปพุละ ทางศรีดาตลาดแค่พุละ วิ่งเข้าเส้นอำเภอพิมายมุ่งหน้าใส่หินดาดพุละห้วยแถลง จังค่อยสิเข้าลำปลายมาศหม้องใดมันสะดวกในการเดินทางสัญจรไปมาก็สิไปเส้นนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็งานที่สองก็ ก็สิได้แล่นทางลัดเพราะว่าแล่นทางทางหลักบ่ได้เพราะว่าเส้นเพิ่น แล่นมาจากกรุงเทพมหานครเขตปริมณฑลก็มุ่งหน้า เข้าสู่เขตอีสานจังซี่ก็ใช้รถหลาย พอสมควรรถก็อาจสิเยอะอาจสิหนาแน่น ในการสัญจรทางจราจรหรือว่าพื้นผิวของถนน ตอนนี้ก็อาตมากำลังเดินทางสิลงไปได้บัดนี้ลงไปทางบุรีรัมย์แต่ว่าเส้นขึ้นมาทางกรุงเทพนั่นน่ะรถหลายเป็นตาหน่ายเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะรถหลายรถแล่นกัดก้นกันนำกันรวยรวยบ่ได้ว่าแมงเม่าอั่นเบิดปีว่าต่อไปคือว่าล่ะเนาะปีใหม่ผู้ใดก็อยากมายามบ้านผู้ใดก็อยากกลับบ้านกลับซองเจ้าของแล้วปีใหม่เอ่อเฮ็ดงานมาตั้งว่าหลายปีหลายเดือนกลายเป็นปีสิ้นปีมาก็อยากกลับบ้านก็อยากมาหาความสุขให้แก่เจ้าของอยากกลับมาหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่เอ่อหาอ่าผู้ที่เฮาฮักเอ่อหาสิ่งที่ภูมิใจอยู่บ้านเกิดเจ้าของว่าต่อก็หมายถึงว่ามาเยี่ยมบ้านอ่ามาหาความสุขใส่เจ้าของช่วงอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อ่าโรงงานทุกโรงงานเพิ่นก็หยุดงานอ่าวันสากลของเรานี่ปีใหม่นี่เพิ่นสิหยุดให้ให้หลายมื้อตัวได้ยินข่าวว่าหยุดให้หลายมื้อเอ่อญาติโยมเพิ่นก็หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินบากบั่นอุตสาหะเฮ็ดงานมาหลายเดือนหลายปีมาเพิ่นก็หยุดไปหาความสุขอยู่บ้านอืมผู้ลางคนก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็สิได้ลงไปหาเพิ่นผู้ลางคนก็บ่กลับปีใหม่ก็สงกรานต์ก็มีเพิ่นก็จั่งกลับว่าต่อไปนี่แหละก็คือการสัญจรการเดินทางพี่น้องเอ้ยวัฏจักรชีวิตมนุษย์คนเฮาพี่น้องผู้รับชมทางบ้านคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะช่วงเทศกาลปีใหม่มันหนาวมาแล้วเด้หนาวมาอีกรอบสองแล้วมื้อเช้าทางอำเภอน้ำโสมสิบสี่องศาพุ่นเด้เย็นจ้อยจ้อยหนาวว่าซั่นตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่เย็นโอ้ฮ้อนคือหยังโอ้ฮ้อนพะนะเย็นคือหยังเนี่ยนี่ล่ะก็เลยเอาบรรยากาศการเดินทางมาให้พี่น้องบ้านเฮาอ่าผู้รับชมรับฟังทางบ้านได้เบิ่งนำกันพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งรถแล่นหลายคือหยังพุ่นน่ะอ่าน้องบาสพามาคือเก่าโซเฟอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมผู้เก่าผู้เดิมมาเดินทางมาตั้งแต่พุ่นละออกบ้านออกวัดบ่ายสามอ่ามาฮอดขอนแก่นก็โอ้ไปหลายหม้องตัวเพราะว่าแวะหลายหม้องแวะหลายสถานที่อืมเดินทางมาก็เห็นอันนั้นเห็นอันนี้อันลางเทื่อก็เห็นรถเกิดอุบัติเหตุก็บั่นทอนจิตใจชีวิตเฮานี่ประมาทบ่ได้แขวนอยู่บนเส้นด้ายไปไสนี่ก็อย่าลืมขาดคำว่าสติเออคันขาดสตินี่โอ้เบิดแต่แนวสิเป็นตัวพี่น้องคือกันเด้อผู้ใดนั่งรถนั่งเรือโอ้นั่งเรือพะนะผู้ใดนั่งรถนั่งอ่าเครื่องยนต์กลับบ้านก็ให้ระมัดระวังค่อยๆค่อยๆไปเดินทางโดยสวัสดิภาพสู่ผู้สู่คนเด้อเอารายการวัฒนธรรมสันพาสัญจรก็คงเสียไว้ในเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดแชร์กดติดตามเอ่อกดซับอีหยังก็หัวคากก็ตะไคร้ให้นำแหน่ <laughs> เออเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเจริญพร